เปิดบ้าน หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านของจิ๊บวสุค่ะ เป็นนักร้องที่มีความสามารถหลากหลายด้านจริงๆค่ะ เจ้าตัวโลดแล่นในวงการมามากกว่า สิบสาม ปี ซึ่งถ่ายภาพยนตร์โฆษณาเครื่องดื่มไมโล เป็นพระเอกวัยรุ่นไม่ว่าจะเป็นเรื่องเปียวในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบหก และมีผลงานอื่นๆตามมาอย่างมากมายค่ะในทางด้านของเปียวนั้นแต่งงานกับสาวจ๊ะจ๋า เป็นนักแสดงที่ออกมาเผยให้เห็นถึงความน่ารักกันอยู่เรื่อยกับล่าสุดนี้ไม่พลาดค่ะ พาทุกท่านไปชมบ้านของเขากัน สิ่งที่สะดุดตาอย่างแรกก็คงจะเป็นรถหรูที่จอดเรียงรายอยู่เต็มบริเวณพื้นที่จอดรถค่ะ เป็นรถที่ตกทอดมายังหนุ่มจิ๊บจากรุ่นคุณปู่ คุณพ่อและยังมีอีกหลายรุ่นกันเลยทีเดียวที่ซื้อมาสะสมกันไว้ บริเวณรอบบ้านของหนุ่มจิ๊บนั้นเต็มไปด้วยสวนสวยๆและมีดอกไม้อยู่รอบบ้านนอกจากนั้นยังมีสนามหญ้าสุดกว้างให้ได้เห็นกันด้วย และดูเหมือนจะพิเศษไปกว่านั้นนะคะ ก็คือเป็นการสะสมพวกตุ๊กตาที่ถูกเก็บไว้ในตู้อย่างเป็นระเบียบค่ะ รวมไปถึงห้องนอนของหนุ่มจิ๊บยังเป็นการตกแต่งที่เรียบง่าย ใช้โทนสีขาวเพื่อให้ห้องดูโล่งโปร่งและสบาย จะเป็นยังไงสำหรับบ้านของเขามาติดตามกันค่ะ